ดอกคู่เสียงลั่นๆ sub สองข้างกระเพื่อมกระเพื่อมไฟ RGB สวยๆ วางตรงไหนก็ลั่น ลำโพงบลูทูธ Hopestar P72 30 วัตต์เสียงลั่นจริง ๆ ครับ ลูกค้าครับตัวนี้เสียบ TF card USB เพิ่มเติมได้ AUX ได้แล้วกันน้ำระดับ IPX5 งานเนี้ยบสวยหรูเลยครับ ชอบ ตั้งตรงไหนก็เฟี้ยวไฟ RGB สวยๆ กับเสียงแน่นๆ ลั่นๆ นะ ต้องมาตัวนี้นะฉันจัดให้ลูกค้าไปใช้กันดีกว่าครับ ใครกำลังหาลำโพงบลูทูธสักตัวหนึ่งไว้แบบติดตัวจริงๆ พร้อมออกงาน พร้อมตั้งทุกที่นะ ห้องนั่งเล่นห้องนอนเสียงเต็มห้องแน่นอนนะครับ มาตัวนี้นะ HopestarP72 นะครับ เก็บเงินปลายทาง แกะของเช็คของก่อนชำระได้นะครับ test อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะฉันจัดราคาดีๆ ไปให้ใช้กันราคาไม่แพงที่ HVGROUP ครับ